I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Make it up, make it up. I can tell you want me. Turn it up, turn
เกาะซาโดะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนีงาตะที่อยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตกประมาณ 45 กิโลเมตร เป็นเกาะที่กว้างใหญ่ มีเส้นรอบวงตามแนวชายฝั่งยาวประมาณ 280 กิโลเมตร ตัวเกาะมีรูปร่างเหมือนตัว S โดยมีเทือกเขาโอซาโดะอยู่ทางตอนเหนือ และเทือกเขาโคซาโดะทางตอนใต้ทอดขนานกัน มีที่ราบคุนินากะอยู่ตรงกลาง
ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือนะครับ ก็มาเตรียมตัวที่จะขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะซาโดะค่าเรือต่อคนนะครับ ต่อเที่ยวไปกลับก็ 26,000 เยน ก็ถือว่าราคาไม่ถูกนะครับ คือเป็นเก้าอี้ที่นั่งนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งจากนิงกาตะไปซาโดะก็เลยเลือกนั่งเก้าอี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์แล้วกันคือเกาะซาโดะเนี่ยก็ยังจริงๆก็ยังผมว่าน่าจะมีคนไทยเองก็อาจจะยังเที่ยวกันน้อย ก็ลองดูครับว่าบนเกาะซาโดะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตามผมไปนะครับ เดี๋ยวเที่ยวเรือของเราประมาณเที่ยง 35นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะครับ
เราสามารถเดินทางจากนิงาตะไปยังเกาะซาโดะได้ 2 แบบ ก็คือ 1 ก็คือนั่งเรือเจ็ตฟอยล์ซึ่งลงได้เฉพาะคน ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่ง กับ 2 ก็คือลงเรือเฟอร์รี่ที่สามารถขับรถลงไปได้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง โดยครั้งนี้ผมเลือกที่จะขับรถลงเรือเฟอร์รี่ เพื่อจะได้ขับรถเที่ยวบนเกาะด้วย ค่าโดยสารตกคนละ 5,230 เยนต่อเที่ยว คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,300 บาท แล้วก็มีจ่ายค่ารถอีก 19,410 เยน เป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 4,700 บาท ตอนนี้เรือเริ่มออกจากฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจที่นั่งที่เราจองไว้กัน ที่นั่งที่เราจองก็จะเป็นแบบเก้าอี้นั่งนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน ก็คิดว่านั่งเก้าอี้น่าจะสบายหน่อย บรรยากาศระหว่างเดินทางในเรือนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงเกาะแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะถึงเกาะซาโดะแล้วนะครับ ตอนนี้เรือกำลังวิ่งน่าจะอีกสักประมาณ 10 นาที
เรามาถึงเกาะเป็นเวลาเย็นๆ ซึ่งตอนนี้กำลังจะขับรถจากท่าเรือไปยังที่พักสำหรับคืนแรก ซึ่งเราจองผ่าน Airbnb ชื่อที่พักคือ Retreat เป็นการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นห้องพัก มีทั้งหมด 5 ตู้
ตอนนี้เรามาถึงที่พัก ที่แรกที่เกาะซาโดะแล้วนะครับ เป็น เราจองผ่าน booking.com แต่เป็น Airbnb ตอนนี้จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวจะเดินไปดูที่พักกันนะครับ คือที่พักของเราที่เราจอง เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ นี่ครับ ได้กุญแจ มี air condition
ภายในห้องพักก็เป็นที่นอนสำหรับ2คน แล้วก็มีโซฟา มีเครื่องอำนวยความสะดวก พวกแอร์ ตู้เย็น เตาไมโครเวฟ เตาอบพร้อมนะครับ วันนี้ทางที่พักได้เตรียมอาหารเย็นกับอาหารเช้าของพรุ่งนี้ไว้ให้ด้วย อาหารเย็นก็จะเป็นหมู เนื้อ แล้วก็ผักสำหรับย่าง ส่วนอาหารเช้าก็เป็นแซนด์วิช
นี่คือวิวจากที่พัก ของเรานะครับ
เรามาสำรวจบริเวณหน้าที่พักก็จะเป็นแนวหินลงไปในทะเล สามารถเดินลงไปดูบรรยากาศถ่ายรูปได้ จะมองเห็นน้ำ ที่ใสมาก มองเห็นสาหร่ายกับปะการังค่อนข้างชัดเลย บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เราขับรถมาแวะตรงเกาะเล็กๆใกล้กับที่พัก มีสะพานแดงเดินข้ามไปที่เกาะได้ ซึ่ง จะมีศาลเจ้าเล็กๆอยู่บนเกาะ เลยถือโอกาสมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เดินสำรวจบริเวณรอบๆเกาะไปด้วย สำหรับคนที่ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ ผมว่าที่นี่เหมาะที่จะมาเที่ยวเพราะว่าเงียบสงบดีมากๆเลย ตอนนี้พร้อมสำหรับอาหารเย็นแล้วครับ เราซื้อข้าวหน้าหมูทอดแล้วก็มีบะหมี่ มีผักสลัดมาเพิ่มเติมด้วยอีกนิดหน่อย กำลังเดินกลับจากที่อาบน้ำซึ่งเป็น ห้องน้ำสาธารณะอยู่ใกล้ๆกับที่พัก เจอกันในซาโดะ EP 2 เราจะพาไปเที่ยวสวนนกโทกิโมโนริพาร์ค ไปทาน food cafe ไซโตะ เที่ยววัดเก่าแก่โชโคกุจิ และชมขบวนแห่เทพเจ้าของเกาะซาโดะกันครับ คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ